เอาละปลานิล อืมอุ้ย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  อุ้ยอุ้ยเชี่ย อืมอืม โอเคทุกคนเฮ้ยปลากิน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  เฮ้ยสวยอะ นี่ครับทุกคน ไอตัวที่ติดต่อเมื่อกี้เนี่ย อ่ะ ได้อยู่นะสวัสดีครับเพื่อนๆในคลิปวิดีโอนี้นะฮะผมก็มาตกปลาอยู่อ่างเก็บน้ำห้วยมงคลนะทุกคนอีกชื่อหนึ่งเขาเรียกว่าเขื่อนนกกระจิบนะทุกคนมาหลายหลายรอบแล้วทุกคนเนาะวันนี้บอกเลยว่าน่าจะมีลุ้นเยอะเพราะว่าตีผมผมตีลงไปไม้แรกก็โดนเลยทุกคนเห็นไหมจะให้ดู ฮะมีทั้งปลานิล เนี่ยไม้แรกเขาทุกคนโดนปลานิลแล้วก็ปลาตะเพียน โอเค วันนี้ พอนี้นะฮะผมก็มาทดลองเหยื่อเหยื่อสูตรใหม่ทุกคนเนาะสูตรใหม่เนาะปรับปรุงจากเดิม รู้สึกว่าวันนี้กินกินไวมากเลยเหยื่อปลาเนาะ รู้สึกว่าปลากินเหยื่อไวมาก สูตรใหม่ทุกคนเนาะปรับปรุงใหม่ อืม วันนี้ผมเอามาหกคันทุกคนคันใหญ่สองคันนะแล้วก็คันเล็ก ชุดเล็กสี่คัน เนี่ยทุกคนป้านเหยื่อนะ วันนี้ผมใช้เหยื่อกับอุปกรณ์นะทุกคนเนาะ อ่าเบ็ดเบอร์จีนุ จีนุเบอร์ ศูนย์จุด แปด นะครับ ก็ดูกันนะคน ศูนย์จุดห้า ก็ดีนะแต่ผมว่ามันเล็กไปทุกคน ถ้าเจอไซส์ใหญ่หน่อยมันมีปัญหาแน่นอนเพราะว่าข้างหน้าผมมีแต่ตอ ตรง เผื่อเผื่อนะเผื่อทำไซส์ใหญ่ขึ้นนิดนึง อืม โดยเพื่อน โดยนะครับ ไม่รู้ปลาอะไร <coughs> ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่นะทุกคน แต่มันก็พอได้นะเฮ้ยตึงๆกระชากกระชาก โอ้คันเดียวกิน เฮ้ย เฮ้ย นี่ฮะ ตอนนี้เหยื่อสูตรใหม่นะในเรื่อง ปลานิลเฮ้ยตะกับ ตะกับตะกับตะกับ เฮ้ย ผมต้องปลดก่อนนะทุกคนเพราะว่ามันอีกคันนึงก็กินอยู่ เฮ้ยรู้กินกินกิน โอ้ย นี่ อืม อยู่วะ เฮ้ยอยู่อยู่อยู่ โหวันนี้ ผมว่าเหยื่อสูตรนี้ได้เรื่องอยู่ได้เรื่องอยู่นะ ตะกับหมอตะกับ เออปลาตะเพียนน้อย ในเรื่องอยู่ในเรื่องอยู่ นี่ครับทุกคนตะเพียนน้อยฮะ มีอาการมีอาการคันเนี้ยคันยาวเนี้ย ไม่โลกปลาเลยทุกคน หมกอุ๊ยหลุดหลุด หลุดทุกคน มีเยอะมาหกโลทุกคนหกโลครึ่งอ่ะ ตกเลยทั้งวัน <laughs> ไม่หมดแน่นอน ก็ก็ปลากินแล้วนะว่าปลากินแล้วแต่ว่าเป้าหมายของผมวันนี้ก็ต้องหานางฟ้าโบโบ <laughs> สักตัวหนึ่งก็ยังดี ปลาเนี่ยคนปลาเดียวกลมๆเนาะ โอเค ตีฮะตี ตอนนี้เวลาประมาณกี่โมงนะดูเวลากันทุกคน เวลาเจ็ดโมงครึ่งทุกคน เออปลาทยอยเข้าทุกคนเนาะปลาเริ่มเข้าแล้วฮะ วันนี้มีโอกาสลุ้นเยอะมากเลยวันนี้ ถ้าช่วงเที่ยงน่าจะร้อนผมว่าน่าจะร้อน ไม่รู้ว่าวันนี้มีฝนหรือเปล่าเนาะต้องมาลุ้นกันฮะโอเคทุกคนเฮ้ยปลากิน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  เฮ้ยสวยฮะ อืม โอ้โห เดี๋ยวยุ่งยุ่งอ่ะทุกคน เซ็งทุกคนติดต่อ เฮ้ยหลุดหลุดหลุด ไม่ปลานิลนะทุกคน อืมปลานิลนะ อืม สุดยอด ปลานิล เกือบไม่ได้ติดต่อเมื่อกี้เนี่ย นี่ครับทุกคน ไอตัวที่ติดต่อเมื่อกี้เนี่ย ดีนะมันออกมาให้อะ แต่ตัว โอเคนะได้อยู่นะทุกคน ว้าว อยู่ปะวะเฮ้ยอยู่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  ปลาอะไรวะ เอ้า เอ้า โอ้ทำไมเบาอ่ะ เฮ้ยอันนี้ก็กิน เอาไงเนี่ย จะเอาไงวะเนี่ย คันนี้ก็กิน ปลาอะไรวะเนี่ย โอ้ปลาตะเพียน โอเคโอเค นี่ก่อน อืม อยู่ปะวะ โอ้เบา เป็นไร เกณฑ์ที่สองคันเลยบ้า เฮ้ยยังอยู่วะ ปลายังอยู่ พอพอ อืม ปลาอะไรวะ ตะเพียน เอ้ย โอ้วันนี้มันเทศเหยื่อทุกคน <laughs> กินทีสองคันสามคันไม่ไหวเด้อ เอาไงเนี่ย จะลากไหม เอาไงเนี่ยคันใหญ่เนี่ย เอาละปลานิล อืมอุ้ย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  อุ้ยอุ้ย อุ้ย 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 เข้าต่อ มันเข้าต่อ โอ้ เข้าต่อ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยบ้านเข้าต่อไง นี่คันเนี้ย คันเบสเนี่ย ใส่หย่อนนะ คันมันแข็งคันใหญ่ไงต้องระวัง เดี๋ยวมันหลุดปาก ปลาอะไรวะปลานี้เนาะ โอ้โถ ปลาอะไรเนี่ย อืม สวย นี่ฮะ คันนี้ใส่ยอนนะฮะ อืม อืม อยู่อยู่อยู่ อยู่ครับไม่รู้ปลาอะไร แต่ตัวไม่ค่อยหนักเท่าไหร่นะ ตะเพียนอีกแล้วบ้า นี่ ปลาตะเพียนทุกคน ปลาอะไรไม่รู้อะ แต่ปลาตะเพียนอะ แหม กะจะเปลี่ยนเหยื่อซะหน่อยใช่ ยกแม่งเลย <laughs> โดนที่สองสองเบ็ดสองขอ นี่ ปลาตะเพียน ใส่ปลาส้มนะทุกคน ขานเบส ปลามาต่อคันเบ็ดทุกคนมันไม่ลาก ดึงไปทีเดียว อะไรของมัน พอยุ่งยุ่งเอาเลย อืม <laughs> เออ โถยปลาตะเพียน ดูไซส์ดิ ดูไซส์ตะเพียนทุกคน สุดยอด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดูครับทุกคน ดูไซส์ตะเพียน โอ้สุดยอด นี่ฮะทุกคน สุดยอดครับ พอยุ่งยุ่งนะมันก็เอา มีปลาเข้าตอมเหยื่อคันคันใหญ่เนาะคัน คันใหญ่เนี้ย ให้มันลากที มีตอดมีตอด คานเบส คานเบสมีอาการก็ดึบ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 อยู่ แต่ไม่รู้ปลาอะไรนะเนอะคานเบสทุกคน เอาที เพราะว่าคันมันใหญ่ ใส่เอ็นก็ใหญ่นะเวลาปลามันตอดแล้วมันรู้สึกช้า อืม อยู่ปะ เธออยู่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  เรือปลาอะไร เวลายุ่งยุ่งนะ ตะเพียน ตะเพียนทุกคน เธอยังได้อยู่นะ อืม ใส่งาม สุดยอด เวลามันกินกินยุ่งยุ่งกัน โหแล้วกินกินพร้อมกันสามคันเลยทุกคน ปลาตะเพียน แต่มันก็ตัวมีมีก็มีตัว อันนี้มันปลาเลยมาลุ้นกัน เหมือนว่าปลานิลอ่ะ มันจะเป็นปลานิลปะวะไม่ มันปลาปลาตะเพียน ฟ้าเออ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  อืม สุดยอด แบบนี้ก็ตายสิครับ ตอนนี้ก็เที่ยงกว่านะทุกคน ก็ปลาก็ก็กินนะกินห่างตัวมากเลย โอ้เมื่อกี้นั่นลมมาโคตรแรงทุกคนลมมาเป็นพักๆตอนนี้เบาแล้ว มันสลับกันมา เบาบ้างแรงบ้างเวลาแรงนะโหแรงมากลมนะ ว้า นานๆมาทีปลานิล
อะไรปลานิลนะ
ปลานิลฮะ กินห่างตัวมากเลย ทุกคนครับ ดูฮะ ลมแรงไม่แรงไม่รู้ทุกคนดูสภาพ ดูสภาพร่มผมดิ <laughs> เห็นไหม <laughs> หมด อวสานร่ม อ่ะ ได้อยู่นะ ปลานิลเนี่ย โอ้ ฝนก็จะมา อืมยกได้ยกไปเลยแล้วกัน โอ้ตัวไม่ใหญ่ ปลานิลปลานิล โอเคทุกคน ก็ตอนนี้ก็ บ่ายสามแล้วเนาะบ่ายสามแล้ว ก็ก็สนุกอยู่นะสนุกอยู่ ได้ปลานิลมาก็ไซส์แบบฝ่ามือเนาะ ยังไม่เจอนางฟ้าเลยวันนี้ <laughs> เจอแต่ปลาเล็ก เออไซส์ฝ่ามือเนาะ ไซส์โลยังไม่เจอเลยวันนี้ ก็ลุ้นกันนะฮะก็วันนี้กลับสักสี่โมงนะ ปลาอะไรไม่รู้ทุกคน เอาปลานิลปลานิลปลานิล ฟับ <laughs> ปลานิล เกือบไม่ได้มันติดต่อ กินที่เป็นคู่ ปลาอะไรไม่รู้ ปลานิล ภาพเป็นไงวะ อืม เย็นแล้วทุกคนเย็นแล้วสี่โมงครึ่งแล้ว ก็ขี้เกียจตกแล้วนะกลับบ้านดีกว่า อยากจะให้ดูผลงานวันนี้นะ ก็วันนี้มาเทสเหยื่อเหยื่อสูตรใหม่ อ่าก็ได้อยู่ได้สนุกอยู่ วาย วายอืม โอ้โห นี่ เหยื่อสูตรใหม่ ก็ได้เรื่อง